ผมมีบ้านที่เพียบพร้อม
ไอ้พวกเด็กเวรไอ้พวกเด็กเหลือขอไอ้พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้พวกเด็กไม่มีอนาคต
ชีวิตผม
นี่เรามาดูกันดีกว่า
ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองขาด มีทั้งแบบอย่างของคนที่เข้มแข็ง
นี่นะ
และอ่อนโยน
กินเยอะๆนะลูก
มีของเล่นที่เด็กคนอื่นไม่มี
ตัวเลขตรงนี้ลงไปเลย
มีครูสอนพิเศษส่วนตัว
สูงก็ตั้งเยอะนะลูกแม่
อย่างนี้ก็ต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่แล้วสิครับแม่
ไม่เคยอยากได้อะไร แล้วไม่ได้
ใส่ชุดใหม่หล่อเลย จ้าพี่ขอบคุณมาก มีนลูกรอนานไหม เดี๋ยวแม่ดูแป๊บนึงนะ ใส่ชุดใหม่หล่อเลย
แม่ครับ เหนื่อยไหมครับ
3 ถุง 50โอเค
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
แค่หนูตั้งใจเรียนก็พอแล้วนะลูก
เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ นี่ไปวัดหรือเปล่าวันนี้
แม่ เดี๋ยวมิ้นช่วยเอง
ช่วยแม่หน่อยนะ ได้ ใส่เทโพให้เขาไป แล้วนี่